สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับคนล่าภัย Channel วันนี้ไม่ได้พาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับสมุนไพรนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยว เมืองโบราณนะครับ หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ คือวัดภูตะเภาทองนะครับท่านผู้ชมอำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชม เรือสำเภาอายุถึง 2,500 ปี ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน บ้านหนองแวงสีชุมพู ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ และยังมีจุดเด่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์คือพญานาคสีทอง ชื่อพ่อปู่มุจลิน ซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิต และรอยฝ่ามือแดงที่ปรากฏให้เห็น ตรงหินก้อนใหญ่แหล่งขอโชคลาภแหล่งใหม่ของเมืองอุดร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านหนองแวงชุมพล ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เปิดเผยว่าวัดภูสำเภาทอง เป็นวัดราษฎรสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกาย เป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดให้ตั้งวัดอยู่ถูกต้องกว่า 15 ไร่ พื้นที่ส่วนมากเป็นลานหิน ซึ่งนักวิทยาสันนิษฐานว่า เดิมเป็นทะเลต่อมาเกิดการยกตัวขึ้นเป็นลานหินและพื้นดิน คาดว่าจะมีกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์หรือนายพรานใช้เป็นเส้นทางในการหากิน เนื่องจากมีการพบรอยฝ่ามือของคนบนหินก้อนใหญ่ ปัจจุบันเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพียง 4 เดือน โดยก่อนหน้านี้วัดแห่งนี้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของชาวบ้าน และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของคนต่างพื้นที่ ทั้งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้ว วัดแห่งนี้ยังมีจุดเด่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์คือ พญานาคราชสีทอง ชื่อพ่อปู่มุจลิน ซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิตและรอยฝ่ามือแดงที่ปรากฏให้เห็นตรงหินก้อนใหญ่ เราตั้งชื่อหินนั้นว่าเรือสำเภาเพราะมีรูปร่างคล้ายเรือสำหรับรอยฝ่ามือแดงนั้นเราให้กรมศิลปากรตรวจสอบแล้ว และมีผลยืนยันว่ามีอายุประมาณ 2,500 ปี โดยมีอายุใกล้เคียงกับผาแต้มที่จังหวัดอุบลราชธานี ช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาประมาณวันละ 1,000 คน ส่วนวันธรรมดาก็จะมีประมาณ 300-400 คน และผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านหนองแวงศรีชุมภู ในฐานะประธานการท่องเที่ยวกลุ่ม 3 ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เปิดเผยว่า ตอนเริ่มสร้างพ่อปู่พญานาค เจ้าอาวาสได้เล่าให้ฟังว่าสถานที่นี้เก่าและทรุดโทรมมาก จึงได้ว่าจ้างรถแมคโครมาขุดดิน ตรงจุดที่จะก่อสร้างพญานาค ซึ่งอดีตเป็นคันดินธรรมดาและมีพญานาคเก่าอยู่สององค์ ตอนนั้นหลวงพ่อไม่ได้บอกกล่าว แต่ให้รถมาทำการปรับปรุงเลย เมื่อกำลังจะขุดหรือเครื่องยนต์สตาร์ทติด และดับทันที โดยไม่สามารถติดเครื่องได้อีกเลย จึงจอดรถทิ้งไว้ ช่วงกลางคืนหลวงพ่อได้ฝันว่ามีคนมาพูดว่า ท่านจะทำอะไร ทำไมไม่บอกเรา ท่านจะสร้างอะไร ท่านทำไมทำลายเรา พอตื่นเช้ามาหลวงพ่อนึกได้ว่าไม่ได้บอกกล่าว จึงตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าว รถแมคโครจึงสามารถทำงานต่อไปได้ หลังสร้างเสร็จก็ยังมีคนมาเที่ยว จนกระทั่งกลางดึกของคืนนั้นหลวงพ่อก็ได้ฝันอีกว่า มีคนมาบอกให้หลวงพ่อไปช่วยเปิดถ้ำที่อยู่ด้านบนของภูเขา และเราจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างวัด เมื่อสร้างวัดแล้วเราจะไปเกิด เพราะอยู่ที่นี่มานาน เราชื่อมุจริน หลวงพ่อก็ได้ขุดดินเพื่อเปิดทางถ้ำตามที่ฝัน หลังขุดดินเสร็จยังไม่ทันได้เก็บเครื่องมือ คนจากต่างถิ่นก็หลั่งไหลเข้ามาที่วัด ซึ่งสร้างความประหลาดใจ และรู้สึกมหัศจรรย์มาก เพราะเดิมที่วัดแห่งนี้ไม่มีใครเข้ามา หากจะมาก็เป็นส่วนราชการที่มาศึกษาดูงานเท่านั้น มาแป๊บเดียวก็กลับ คนที่มาที่นี่ต่างมาขอโชคลาภและความสมปรารถนา เช่น คนขายลอตเตอรี่คนหนึ่ง เขาเคยขอพรกับพ่อปู่รูปปั้น โดยบอกว่าอยากร่ำอยากรวย แล้วถูกรางวัลลอตเตอรี่ห้าใบ แต่เขาไม่บอกว่าถูกรางวัลอะไร เมื่องวดที่ผ่านมา มีคนกรุงเทพมาตั้งโต๊ะเครื่องเซ่น บนบานขอพร ซึ่งเขาบอกว่า 64 ก็ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่ วัดตะเภาทอง เรือสำเภา อายุ 2,500 ปี ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี ที่กำลังเป็นที่นิยมไม่แพ้ที่อื่นของอุดรธานี และเรียกได้ว่ามีความสวยงามอลังการ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาโดยมีฝีมือมนุษย์แค่เล็กน้อย ซึ่งผสมผสานกับธรรมชาติได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ด้วยรถส่วนตัว โดยใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2315 อำเภอหนองวัวซอ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหลวงชนบท หมายเลข 4022 ซึ่งจะมีป้ายบอกทางตลอดเส้นทาง ถนนสภาพดี การคมนาคมสะดวก วันนี้คนล่าภัยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ